และอาวุธแรกที่เราจะเข้าไปดูสำหรับ P T S Year ห้า Season สอง Phase หนึ่ง นั้นนั่นคือในส่วนของปืน Exotic S M G ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Ouroboros Exotic Submachine Gun ซึ่งสำหรับในวิดีโอนี้ผมอยากจะไปพูดถึงรายละเอียดของปืนและการทำงานของ Talent ของมัน ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต รวมไปถึงข้อแนะนำเบื้องต้นสำหรับ build ที่ใช้กับปืนนี้สำหรับ
อ่ากระสุนช็อต
P V E เหมือนเดิม รายละเอียดทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันใน Takeshi Special Report Live จาก P T S Year ห้า Season สอง ครับ สำหรับสาเหตุที่ผมอยากจะ cover ปืนนี้ก่อนมันเป็นเพราะว่าปืน Exotic S M G ตัวนี้มันจะมีโอกาส drop จากเกมโหมด Incursion ที่จะมาใหม่ใน Division สอง ซึ่งเป็นเกมโหมดเก่าในเกม Division หนึ่ง เท่านั้น และข้อมูลเสริมที่เราได้รับเพิ่มเติมจากคุณ Morten Reinberg Product Director ของเกม Division ภาค สอง ณ ตอนนี้ นั่นก็คือปืน Submachine Gun ตัวนี้มันจะไม่การันตีในการ drop หลังจากที่เราเคลียร์ Incursion ครั้งแรกของอาทิตย์ นั่นหมายความว่าเราต้องฟาร์ม Incursion เพื่อจะสุ่ม drop ปืน Exotic Submachine Gun ตัวนี้ อีกเรื่องหนึงที่สำคัญนั่นก็คือในส่วนของกล่อง Exotic Cache ที่เราจะสามารถซื้อได้จาก Dark Zone Vendor ใน Year ห้า Season สอง นั้น เราจะไม่สามารถสุ่มหาปืน Exotic Submachine Gun ตัวนี้ได้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญที่อยากจะให้โน้ตไว้ครับ สำหรับปืน Exotic Submachine Gun ตัวนี้ mod ที่เขาให้มา Optics เขาให้มาเป็น Critical Hit Damage สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ Muzzle Mod เขาให้มาเป็น Rate of Fire สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ grip มือให้มา Crit Chance สิบเปอร์เซ็นต์และในส่วนของ Magazine เขาใส่มาเป็น Reload Speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องของ Magazine ของปืนตัวนี้ เพราะ base ปืนมันเป็นปืน Vector และเมื่อเราเปรียบเทียบกับปืน Vector ที่เรามีในเกมไม่ว่าจะเป็นจุดสี่ห้า A C P หรือ เก้า มม ก็ตาม Magazine Size หรือว่าจำนวนกระสุนใน magazine เราจะมีค่อนข้างน้อยทั้ง สอง ปืน แต่ถ้าว่าเจ้าปืน Exotic Submachine Gun ตัวนี้มันได้ให้ magazine มาที่ ห้าสิบ นัดเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสำหรับ mod magazine นอกเหนือจาก Reload Speed ที่เขาให้มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โบนัสที่เราได้เพิ่มเติมมาสำหรับปืน Exotic Submachine Gun ตัวนี้นั่นคือ Magazine Size เพิ่มให้สูงถึง ห้าสิบ นัดต่อหนึ่ง magazine สำหรับ Ouroboros Exotic S M G ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับ Talent ที่มีชื่อว่า Rule Them All ซึ่งสำหรับการทำงานของ Talent นี้ถ้าจะอธิบายให้ง่ายนั่นคือเมื่อเราโดนสถานะหรือว่า Status Effects ต่างๆ
เดี๋ยวนะ อ่าอ่าติด combat
แล้วเรา reload ปืนของเรานั้น
เกมซิ่งผมมีความรู้สึกว่าแต่เดิม
เราจะมีกระสุนที่สามารถทำ Status Effects เดียวกับที่เราเพิ่งโดนไป
จะทำเป็นอย่างที่ทำไว้แล้วเหมือนไม่เวิร์กเท่าไหร่เป็น
ซึ่งจำนวนกระสุนที่เราสามารถทำ Status Effects ที่เราเพิ่งโดนไปนั้น
หาย
มันจะเทียบเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ magazine ที่เรามี และเอฟเฟกตรงนี้มันจะทำงานต่อเมื่อเราอยู่ใน Combat เท่านั้น ซึ่งในส่วนของ Status Effects ทั่วไปนั่นคือในส่วนของ
โฟมตัวเอง
Shock Bleed Burn นั้นเราสามารถทำได้อยู่แล้วแต่ถ้าว่ามันมีสถานะหรือว่า
reload
Status Effects อีกอันหนึ่งที่เราสามารถเก็บเอามาใช้กับปืน Exotic S M G ตัวนี้ได้ นั่นคือในส่วนของ Riot Foam สิ่งหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับ Status Effects ต่างๆ
โอ้โห
ใน P T S ณตอนนี้นั่นคือเราสามารถ
Rate of Fire
self inflict ได้ นั่นหมายความว่าเราสามารถทำให้เกิดสถานะต่างๆเหล่านี้ที่ตัวเราเองแล้ว
Rate of Fire ไม่ทำให้ผิดหวังจริง
reload
เฮ้ย ลืมต้องโฟมตัวเองนี่หว่า
แล้วสามารถใช้กับศัตรูได้เลยทันทีโดยที่ไม่ต้องรอศัตรูทำ
อ้าวไม่โดน
status effect ใส่เรา ซึ่งประเด็นในเรื่องของ self inflict status effects ตรงนี้นั้น มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเพราะมันจะ โอ พี มากๆ โดยเฉพาะใน P V P เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราควรจับตามองว่าเมื่อ Year ห้า Season สอง นั้นเขาได้มีการปล่อยออกมา เจ้าตัว Exotic Submachine Gun ตัวนี้ยังสามารถทำงานแบบนี้เหมือนใน P T S ได้หรือไม่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญที่อยากจะฝากไว้ด้วยครับ และเนื่องจากเจ้าปืน Exotic ตัวนี้มันเป็นประเภท Submachine Gun เพราะฉะนั้น Base Damage ของมันที่ให้มามันจะค่อนข้างน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับปืนประเภทอื่น เพราะฉะนั้น build ที่ผมได้นำเสนอในการ showcase ในครั้งนี้สำหรับปืน Exotic ตัวนี้นั่นคือในส่วนของ Build Striker ด้วยหน้ากาก Coyote และหัวเข่า Fox Player เพื่อช่วยดัน Damage สูงสุดที่ปืนมันจะทำได้ และในส่วนของ Rate of Fire ที่มันให้เพิ่มมา มันก็ให้เพิ่มมาเกือบจะถึง สองพัน อาร์ พี เอ็ม กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นปัญหาในการเก็บ stack ของ Striker กับปืนกระบอกนี้มันจะหมดไปโดยปริยาย เราไม่จำเป็นต้องพึ่งปืน shotgun นี้อย่างที่ทราบกันดีว่าการใส่ Striker กับ Coyote's Mask แบบนี้เราจะได้ Damage ค่อนข้างเยอะและสามารถ boost Damage มาได้ดี แต่ถ้าว่ามันขาดในเรื่องของ survivability หรือความอยู่รอดไป เพราะฉะนั้นอีก option หนึ่งที่เราสามารถทำได้นั่นคือการเอา Ninja Bike มาใส่กับ Striker และ Hunter's Fury เพราะในส่วนของปืน Submachine Gun ในครั้งนี้เราสามารถได้ bonus damage จาก Gear Set สอง ชิ้นของมันอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเราได้ Armor on Kill และ Health on Kill ขึ้นมา แต่แน่นอนครับการใส่ Striker Ninja Bike และ Hunter's Fury แบบนี้ Damage ของเราก็จะลดลง เมื่อเราเห็น Striker Hunter's Fury Ninja Bike ไปแล้วนั้นคำถามถัดมานั่นคือเราสามารถสับเปลี่ยนเอา Hunter's Fury ขึ้นนำก่อน แล้วเอา Rate of Fire ของ Striker มาใส่ควบคู่กับ Ninja Bike แบบนี้ได้หรือไม่ จริงๆแล้วมันก็ได้แต่ผมจะขออนุญาตไม่แนะนำถึงแม้ว่า Gear Set Hunter's Fury มันดีไซน์ขึ้นมาสำหรับปืน Submachine Gun ก็ตาม ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ผมบอกว่าไม่แนะนำในเคสนี้มันเป็นเพราะว่าในส่วนของ Striker โบนัส damage ที่เราได้เราได้สูงกว่าจำนวนโบนัส damage ที่เราจะได้จาก Apex Predator ถึงแม้ว่ามันจะมี Amplify Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ตาม ทางฝั่งของ Striker นั้นถ้าเราใส่เสื้อ Striker เพียงแค่อย่างเดียว stack สูงสุดที่เราสามารถมีได้เราจะมีได้ถึง สองร้อย stack แต่ หนึ่ง stack นั้นเราจะได้ damage เพียงแค่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์แทนที่จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำให้ damage รวมทั้งหมดที่เราได้จาก Striker อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ทางฝั่งของ Apex Predator หรือว่า Hunter's Fury นั้นเราได้ Amplify Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่ถ้าว่า stack damage ทับซ้อนที่เราสามารถมีได้จากการฆ่าศัตรูนั้นเราได้เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด และเนื่องจากตัวเลข damage ที่มันต่างกันขนาดนี้ โดยเฉพาะการใช้กับปืน Exotic Submachine Gun ตัวใหม่นั้น Hunter's Fury Apex Predator การทำงานของมันนั้น มันส่งผลทำให้ damage ที่เราสามารถทำได้เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ Gear Set Striker เป็นหลัก Gear Set Hunter's Fury มันจะสามารถทำ damage ได้น้อยกว่าการใส่ Striker ซึ่งจากการเปรียบเทียบ build ทั้ง สาม แบบไปแล้ว ผมอยากจะขออนุญาตสรุป damage ที่เราสามารถทำได้สูงสุดของทั้ง สาม build ทางฝั่งของ Striker Coyote นั้น Crit Headshot เราจะสามารถทำได้อยู่ที่ แปดแสน และ Body Damage จะอยู่ที่ หกแสน เมื่อ stack เต็ม ทางฝั่งของ Striker Hunter Fury Ninja Bike เราจะทำ Damage Crit Headshot ได้อยู่ที่ หกแสน และ Damage ที่ตัวอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น แต่ถ้าว่าทางฝั่งของ Hunter's Fury Striker Ninja Bike นั้น Damage ที่เราสามารถทำได้ Crit Headshot อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น และ Body Shot อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ตอน stack เต็ม ทีนี้ topic ถัดมาเป็น topic ที่ค่อนข้างน่าสนใจว่าทำไมผมถึงยังเลือกไม่ใส่ ไม่ว่าจะเป็น status effects รวมไปถึง talent ต่างๆ ที่ทำงานกับ status effects หรือว่า name item ยกตัวอย่างเช่น Sokolov ถุงมือ name item ที่มีชื่อว่า Firm Handshake Talent Wicked Galvanize Creeping Death หรือแม้กระทั่ง build concept ของ Eclipse Protocol ที่เราได้เคยทำไปสำหรับสายยิง ที่เปลี่ยนทุกอย่างเป็น Weapon Damage และ Critical Hit Chance Critical Hit Damage และเลือกใช้ Talent ของ Eclipse Protocol มากระจาย Status Effects ให้กับเรา สาเหตุจริงๆ มันอยู่ที่การตัดสินใจของ Dev เพราะถ้า Developer เขาทิ้งไว้แบบนี้เหมือนใน พี ที เอส แล้วเข้ามาในเซิร์ฟจริง นั่นแปลว่าเราสามารถทำให้ศัตรูติดสถานะ หรือว่า Status Effects ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเวลาที่เราใช้งานมัน เพราะฉะนั้นของต่างๆ เหล่านี้ที่เราได้พูดไปเราสามารถเอาเข้ามาใส่ และใช้งานมันได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ถ้าทาง Developer เขาเลือกที่จะทำให้เราไม่สามารถทำ Status Effect ใส่ตัวเองได้นั้น เท่ากับว่าของ ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Status Effect เราต้องไปพึ่งทางอื่น
Reload speed แม่งสุดยอดมากเลย ของเอ็มสาม
ยกตัวอย่างเช่น พึ่งถังระเบิดไฟ หรือว่าศัตรูที่สามารถทำ Status Effect ให้กับเรา ซึ่งโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันค่อนข้างน้อย จากจำนวนเวลาการเล่นทั้งหมดจากที่เราคุ้นเคยกันดี หรือบางทีเราจะต้องไปพึ่ง Directive ที่มีชื่อว่า Special Ammo ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาใส่ใน Open World ในซีซั่นสองหรือเปล่า และเนื่องจากโอกาสที่มันสามารถไปในทางหนึ่งที่เราสามารถใช้งานมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์กับอีกทางหนึ่งเราสามารถใช้งานได้ let's say หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ทำยังไงให้เราติด status effect เรื่อยๆวะเนี่ย
ด้วยความแตกต่างกันขนาดนี้ ทางที่ safe ที่สุดที่เราสามารถทำได้นั่นคือเราจะไม่ยุ่งกับ status effect เลย บิวไปทาง DPS ล้วนทั้งหมด และนำ talent ของปืน Exotic ตัวนี้มาใช้เป็นตัวรอง เมื่อเราสามารถทำ status effect ได้ การที่เป็นแบบนี้ stat ทั้งหมดที่เรามีที่เราใช้เราจะสามารถใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของระยะเวลาที่เราเล่น ในส่วนของ status effects มันก็จะมาช่วยเป็นตัวรองเสริมเราขึ้นมาอีกทีสำหรับ พี วี อี เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Takeshi Special Report Live จาก
เอาจ ริงๆนะปืนเนี้ย
พีที
ผมว่าพี
เอส
วี พีมากกว่า
Year ห้า Season สอง กับผม Takeshi ในวันนี้ไงขอบคุณมาก
สำหรับปืน submachine gun ตัวเนี้ยนึกสภาพ
ๆเลยที่เข้ามารับชมกันอย่าลืมกดไลค์แชร์ คอมเมนต์ subscribe เดี๋ยวพบกับผม Takeshi ใหม่ในคราวหน้า วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนในเพียงนี้กราบสวัสดีครับ